กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ วันนี้มาเปิดคลิปแบบแปลกๆตากันนิดนึงนะครับซึ่ง วันนี้นะเป็นฤกษ์ดีของลูกค้าเซลล์ต้นนะครับก็คือลูกค้าเนี่ย ได้ทำการสั่งจอง MU-X ไว้นะครับ แล้ววันนี้ที่อยากพามาดูนะครับเพราะว่า Active คันนี้นะคุณผู้ชม มีการไปเปลี่ยนจอทำเบาะหนังคือต้องบอกว่า จ่ายเงินกับคันนี้เพิ่มอีกประมาณ 20,000 กว่าบาทแต่ได้อุปกรณ์ถือว่าแบบ ใช้งานได้ดีนะครับดูแลรถง่ายแล้วก็เวลาถอยหลังอะไรพวกนี้จากเดิมๆที่ไม่มีก็ทำให้มันมีก็ถือว่าออกมาแบบนี้ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ กำลังจะซื้อตัว Active นะครับซึ่งเป็นรุ่นราคาเริ่มต้นของตัว MU-X ราคาไม่สูงมากแต่การนั่งไม่ได้แตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมรุ่นนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ที่ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมมาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้ว ความสวยงามที่เพิ่มขึ้นจากการทำเบาะหนังเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่เป็นไงฮะเข้ามาสำนักงานใหญ่รถมันก็จะเยอะๆอย่างนี้หนึ่ง <laughs> โอ้ background นี้สวยมาก <laughs> นะครับคุณผู้ชม สำหรับ Active คันนี้นะครับไฟหน้าที่เห็นอยู่นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตกแต่งแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าไฟหน้าเนี่ยในรุ่นของ Active เขาจะให้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วนะครับกระจังหน้าสีดำ แล้วก็คิ้วกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัดออกเทาดำนิดหนึ่งคือต้องบอกว่าโทนดำตอนนี้มาแรงนะครับถ้าท่านใดซื้อไปก็ไม่จำเป็นต้องไม่เปลี่ยนเป็นชุบโครเมียมก็ได้นะคุณผู้ชมแบบนี้มันก็มาสไตล์สวยดุดีเหมือนกัน นะ คันนี้นะครับยังไม่ได้เพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับแต่คิดว่าลูกค้ามีแนวโน้มที่จะไปเพิ่มเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะเห็นลูกค้าถามราคาเบื้องต้นมาอยู่นะครับล้อแม็กนะครับภายนอกคันนี้ยังไม่มีการแต่งเติม ในส่วนของการเปลี่ยนล้อนะครับก็ยังใช้เป็นล้อเดิมโรงงานอยู่แต่ความสวยนะคุณผู้ชมคือผมบอกเลยนะในสไตล์สวยเดิมๆรถมันดูดี นะครับดูดีนะเพราะว่า ในตัว MU-X ที่ทำรุ่น Active ตัวใหม่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างครับตอนนี้มันแทบไม่ต่างจากตัวท็อปเลยสำหรับภายนอกนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับให้ยางดันลอปมานะครับตัวนี้นะเป็นยาง25565ขอบ17นะครับ นี่ก็ถ้าสภาพ ด้านนอกเดิมๆก็สวยนะครับดูดีเลยเห็นไหมแนวกระจกดูมันเรียบไปนี่ แบบนี้สวยเลย นะครับติดกันสาดติดจานรองมือเปิดเรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังคันนี้มีเพิ่มเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์4จุดนะครับ1 2 3 4นะครับคันนี้มีเพิ่มเซ็นเซอร์4จุดซึ่งตำแหน่งการติดเซ็นเซอร์ เขาจะติดในตำแหน่งเดียวกับรถตัวที่มีเซ็นเซอร์จากโรงงานเลยนะเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ นี่ครับ คันนี้จะเป็นตัวที่มีเซ็นเซอร์มาจากโรงงาน นี่ จะติดอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับนี่ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ4จุด อันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหม4จุด ฉะนั้นเวลาที่ท่านเอาตัวเซ็นเซอร์ใส่ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการใส่สเกิร์ต นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับรถตัวท็อป สเกิร์ตที่ใส่เนี่ยก็จะใส่ได้นะครับ ใส่ได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ เป็นเส้นสายสีแดงๆแบบนี้ LED โคมไฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหลังเนี่ยให้มาแบบเดียวกับพวกตัว Luxury ขึ้นไปเลยนะครับ Luxury Ultimate Elegant ที่เป็นตัวท็อปตัวรองท็อปให้ไฟหน้าไฟท้ายมาแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีเพิ่มเติมคือลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกครับเปลี่ยนจอใส่กล้องมองหลัง นะครับ บันทึกเหตุการณ์ด้วยนะครับ อันนี้ ฝาท้ายนะครับ Active นะครับ ก็จะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม แต่ถามว่าอนาคตถ้าเราไปทำระบบไฟฟ้าเพิ่มเติมไหมจริงๆมันทำได้นั่นแหละ แต่ถามว่าถ้าเรามองว่าเราไม่ได้เปิดบ่อย ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า แบบนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าเปิดปิดน้ำหนักเบานะครับ วัสดุตัวนี้เขาไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ เนี่ยน้ำหนักมันเบามากนะคุณผู้ชม นะ เปิดปิดง่ายสะดวกไม่ได้หนักเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ไปดูความสวยของเบาะนะครับ นี่ คันนี้นะครับมีการหุ้มหนัง ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูหรือตัวเบาะหนังมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมนี่ แผงประตูนะครับ ก็หุ้มเป็นหนังสีน้ำตาล สีเบาะหนังเนี่ยจะใกล้เคียงกับ ของตัวรุ่น Luxury ขึ้นไปหรือว่าตัวท็อปนะครับ สีหนังใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้เนี่ยอันเนี้ยเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ อันนี้ก็ถ้าตามแบบโรงงานเลยก็จะเป็นด้ายขาว นะครับ ด้ายขาวเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่ความเนียนการหุ้มการอะไรก็สวยงาม นะครับ คุณผู้ชมสวยงามเลย แล้วก็เบาะนะครับ เบาะเนี่ยก็หุ้มหนังนะครับ เป็นงานเย็บเข้ารูป นะครับ งานเย็บเข้ารูปนี่เดินด้ายสีขาว สวยไหมครับ นะ เบาะหนังนะครับ ถ้าท่านใดที่ อยากทราบราคาคลิปนี้เซลล์ต้นจะบอกราคาของทั้งหมดที่ใส่เลย เจ้าตัวเบาะหนังเนี่ยได้ทั้งหมด 3 แถวเลยนะครับ นี่ผมพาดูแถวที่2นะครับ แถวที่2นี่ นะครับ ก็ลักษณะใส่จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่เห็นไหมแถวที่2นะ เป็นงานเย็บเข้ารูปทั้งหมดนะครับ ดึงกับตัวเบาะเลยไม่ได้แค่หุ้มสวมนะครับ แล้วก็แถวที่3นะครับ นี่แถวที่3นะครับ ก็เดินด้ายสีขาวเหมือนกันทุกแถวเลย นะฮะ ราคาเบาะนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นหนังเทียมนะครับ อยู่ที่ราคา 13,000 บาท นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านหน้าด้านหลัง ตัวเบาะแถว2แถว3หรือเบาะคนขับนะครับ ก็ อยู่ในชุดราคา 13,000 บาทนะครับ 13,000 บาทนะ ส่วนคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนรถนิดนึง คันนี้นะครับมีเปลี่ยนจอ นะครับ มีเปลี่ยนจอ แต่ว่าอันเนี้ย จอเนี่ยลูกค้าน่ะไปดูอีกร้านหนึ่งซึ่งลูกค้าเนี่ย คุยราคาไว้เองเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็นำรถไปติดให้ แต่ถามว่า ปกตินะจอเนี่ยเรามีไหมนะครับ มีนะครับ มีแต่ว่าที่ลูกค้าไปดูอีกร้านหนึ่งเพราะว่าบางทีสเปคจอของร้านที่เอามาขายเนี่ยอาจจะคนละสเปคกันลูกค้าอยากใช้สเปคนี้นะครับ เราก็ไปติดตั้งให้ ซึ่งจอตัวนี้ที่ลูกค้าไปติดมานะคร่าวๆราคาถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ 8,500 นะครับ ได้กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้า นะครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็กล้องด้านหลังที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ก็เป็นกล้องที่บันทึกเหตุการณ์เหมือนกัน นี่สำหรับตัวจอนะครับก็บลูทูธนะครับ แอปพลิเคชันเช่นระบบเชื่อมต่อ เป็นระบบจอ Android นะครับ อันนี้เป็นระบบจอ Android นะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรพวกนี้ได้ แล้วดูการทัชคุณผู้ชมไวไหม ไวมากเลยเนี่ย นะครับเหมือนโทรศัพท์แบบว่า รุ่นใหม่ๆนะปัจจุบันเลยนะครับ ถือว่าเชื่อมต่อไวมาก สามารถที่จะดู YouTube อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ นี่ นะครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ นี่ ถือว่าทัชแบบไวจริงๆนะครับสำหรับจอที่ใส่มา ก็มีระบบแผนที่นำทางในตัวอะไรพวกนี้ด้วย นะครับ นี่แบบนี้เลยถือว่า แต่ว่าผมก็ยังเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนมากทำมาก็ไม่ค่อยได้เล่นของลูกค้านะครับ ก็อันนี้ก็คือจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็มีดู Netflix ได้ ระบบนำทางทีวีออนไลน์ JOOX Music ฟังเพลง โอ้ก็ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ มีโหลด Play Store ได้นะครับผม จะอย่างที่บอกครับเป็นหน้าจอ Android นะครับสำหรับตัวนี้นะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ปึ๊บ มีเส้นกะระยะให้ นะครับ มีเส้นกะระยะกล้องมองหลังติด แล้วก็ ทำงานควบคู่กับระบบเซ็นเซอร์ เพราะว่าคันนี้มีติดเซ็นเซอร์ไป 4 จุด เซ็นเซอร์ก็อยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับ 4 จุดด้านหลัง นี่ ตอนนี้รถมันใกล้ชิดฝั่งซ้ายมากกว่า นี่ อันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ เซ็นเซอร์เขาก็จะทำงานตรงฝั่งซ้ายเห็นไหม นี่เซ็นเซอร์ก็จะทำงานตรงฝั่งซ้ายแบบนี้ ถ้าก้าวไปใกล้อีกปุ๊บ มันก็จะยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมจาก ของเดิมโรงงานเนี่ย ก็จะมีเจ้าตัวเบาะหนังตัวนี้ 13,000 บาท บวกกับเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังนะครับ 2,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 15,000 บวกกับจออีกประมาณ 8,500 ก็จะอยู่ที่ 3,500 ถือว่า โอเคเลยนะครับคุณผู้ชม นะมาขนาดนี้แล้วถือว่าโอเคเลยสำหรับไฟตัดหมอกอะผมบอกเลยว่า จะใส่หรือไม่ใส่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบบางท่านอาจจะบอกว่าใส่ไฟตัดหมอกเพราะว่าชอบความสวยงามนะครับแต่ถามว่าไม่ใส่ไฟตัดหมอกเนี่ยกลางคืนสว่างไหมบอกเลยว่าไฟโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยสว่างมาก นะครับซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยบางทีเปิดไปแทบไม่มีผลกระทบอะไรกับพวกไฟหน้าเขาเลยนะไม่ได้แบบว่าบางทีอาจจะเห็นแบบแค่ใกล้ๆเนี่ยสว่างมากขึ้นแต่ว่ามุมไกลๆเนี่ยไฟโปรเจคเตอร์พวกนี้เขาทำงานได้สว่างอยู่แล้ว นะครับนี่ตัวนี้ก็เมื่อกี้ผมหันไปเห็นพอดีก็เลยกดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นพวกกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับซึ่งจอรุ่นนี้นะครับจะบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะผมกดให้ดูอีกรอบหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับกดผิดกดถูกเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้มันบันทึกเหตุการณ์อยู่นะอันนี้เหมือนเรามาดูนะครับมาดูสลับกล้อง นี่เห็นไหมด้านหน้าด้านหลังนะครับทำงานหมด กระพริบอย่างนี้คือ record ละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะที่ใส่อุปกรณ์ก็ถ้าท่านใดนะครับที่ กำลังสนใจตัว Active อยู่นะครับ ที่อยากจะเพิ่มก็ราคาตามที่เซลล์ต้นแจ้งไปเลยครับไม่ได้สูงมากแต่ว่าได้ระบบการใช้งานที่ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ กับราคาเพิ่มอีกประมาณ 23,000 24,000 ก็ดีเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุด้วยละกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรดีๆจะถ่ายมาให้ดูเป็นแนวทางในการซื้อรถยนต์อีซูซุนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม